เออ รู้ พอดีว่าไม่ได้นอนนะเมื่อคืนแล้วก็เราไปเก็บยามานะ ผมลงมาห้องที่มันไว้ปรุงยาแล้วนะครับ เอ่อ ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยผมอยากรู้ยังเลย <coughs> มันต้องมีหยากไย่เต็มด้วย แล้วก็ลงไปปรุงยานะครับตอนนี้ เอ่อ นี่นะครับสถานที่ปรุงยาเรา แล้วก็เก็บ ยามาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ ใส่ไปเลยฮะ เฮ้ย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  ไข่อันเดียวนะฮะ โห สะเทือน อ่ะ อ่า เฟิร์ส อันแรกเหรอ อ๋อ อันนี้ จุดไฟก่อน มันมีอะไรลองหรือ เอา หมุนนะ เยสยาเขียวด้วย ยาแดงด้วย เฮ้ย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  เฮ้ย เสียงอะไรวะ ใครเดินด้านบนวะ อ่ะ ได้มาแล้วนะครับ ยาทุกอย่างเนี่ย เอ่อ ข้างล่างเป็นน้ำด้วยวะ จะมีอะไรไหมเนี่ย ขากลับ อ้าว มีจริงๆด้วย บันไดแม่งพังมาทุกคน ตรงตรงนี้มันเข้าได้ปะเนี่ย โอ้ แล้วหินมันไปไหนอะ หินที่มันกั้นอยู่นี่มันไปไหนวะ ขึ้นไปไงเนี่ย มืดว่ะ มืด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  อ้าว ขึ้นไม่ได้ สงสัยต้อง บูส อ้าว ขึ้นไม่ได้เฉย หรือว่ามันไม่ใช่วะ อ้าว โห พอเรายกของหนักนะ เราจะเดินช้าด้วยนะ ฟิสิกส์ อ้าว เฮ้ย ถูกเฉย ไป นั่นสิ เออ นั่นสิ ถ้ามีแมว เสียงแมวผมเข้ามาในไมค์เนี่ยขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเล่นหนักมากนะตอนนี้ หรือว่าเราเอาไปละลายอะไรสักอย่างวะ น่าจะเป็นอย่างนั้นฮะ เออ แมวผมแม่ง <laughs> เล่นอะไรไม่รู้ ตรงนี้เปล่าวะ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ทางนี้เหรอ ถือกล่องไปด้วยกัน ทางนี้ปะ นี่ไปฮิวนะครับ อ่า เอ้า ถูกด้วยเว้ย เรามาที่ไหนเนี่ย ที่ไหนวันนี้ แมวผมเล่นกล่องนะครับ โหมืดจัดมืดจัด อ้าว flashback เชื่อมืดจัดอะ
Sure is dark in here.
Yes, and there's a good reason for it.
นี่เป็น อะไร
But you can light the lamp now if you wish.
ของเหลวเหรอ
What's the reason?
ถ้าพานี้เดือดเดือดดาขออภัยด้วยนะพอดีว่าเมื่อคืนนอนดึกนะฮะ
Stay close.
ผมรอไปตี ห้าเลยนะครับแล้วก็ตื่นมา
Careful not to stray.
What's the reason?
แปดโมงนะ มาอัดเกมนะ
Why is it so dark?
ฮะ เอ้า
Pay attention, Daniel.
เชี่ย
It's important that you keep going straight and make sure not to stray.
ตะเกียงเบิร์ด อะไร enemy มันบอกว่าถ้าเรากดนั่งเนี่ยเอ่อ enemy จะ เหมือนว่าจะมองเห็นเรายากขึ้นอ่ะ มาเนี่ยแล้ว enemy เฮ้ย อะไร ตะเกียงกูไม่มีด้วย ไม่เป็นไรแต่ว่าไฟกูมี โห เกือบไปแล้ว ไปยังวะ อะไรเฮ้ย มาเด้อมาเด้อ ไปยังวะ แสดงว่ามันเดินเข้าไปห้องนั้นเหรอ ไม่รู้ แต่ว่าโอ้โห เอ้า มีของกูเข้าไปเก็บก่อนอะอันนี้ มืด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 อะไรค้อน เฮ้ยประตูเปิดไม่ได้เฮ้ยอ๋อด้านไหนเฮ้ยด้านนอก มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย อะไร ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ
twenty-second of June.
เกมนี้แม่งวิ่งถอยหลังได้ด้วย โอ้แล้ววิ่งเร็วด้วยนะวิ่งถอยหลังเนี่ย โอ้โห ถูกล็อกจากด้านใน อู้ต้องเข้ารูนี้เหรอวะ เอ้า โหแม่งมืดจัด ปิดทำไมเดี๋ยวแม่งมีเหี้ยอะไรมาวิ่งไม่ทัน เปิดประตูอย่างนานนะครับเกมนี้ เฮ้ยห้องนี้มายังวะ ห้องนี้ที่ผีมันเข้ามานี่หว่า ใช่ไหมถ้ามีเทียนก็เอ้าทำไมประตูมันปิดอ่ะ เอ้า ที่นี่ที่ไหน โอ้แบบมันมีเสียงหมาด้วย เฮ้ยเฮีย
But yesterday.
เฮ้ย เฮีย โห ต้องใช้นี้ใช่ไหมเนี่ย เอ้า โห เฮีย กูจะจะวาย จะจะจะดุ้งจะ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 ดุ้งเลยครับ ไอเวนเอ้ย ทางเดิม โหเฮียตกใจเบิร์ด เออ อ่าเหมือนว่า part หน้าเออ part นี้เนี่ยแหละเออเหมือนว่าเราต้องเข้าไปในรูนี้นะโอ้ยเฮียตะเกียงหมดด้วย โหแม่งเราเบลอ เฮียอะไรเนี่ย รู้กูเจอนี่กูเอาไว้ก่อน กูแอบกูแอบด้วยเอาดิ โอ้ยเฮียมึนว่ะนี่ผมตาลายมากเลยเนี่ย โอ้ยเฮีย smoke weed every day เฮียปวดหัวว่ะ อ่ะนะครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ part หน้านี่เราจะไปลุยต่อกันเลยนะ part นี้เนี่ย มันจะมากพอแล้วนะ อ่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ถ้าอยากดูต่อติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย อ้าว